สวัสดีครับ ผมไอจาก AiiT คลิปณวันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์ Hatchback Size Compact ไฟฟ้า 100% จาก BYD นั่นก็คือ BYD Dolphin นั่นเองครับ โดยระยะทางในการขับขี่ที่เราได้ลองน้องโลมา คือเส้นทางจากกรุงเทพไปพัทยาครับ รวมระยะทางทั้งสิ้นกว่า 300 กิโลเมตรครับ และในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมได้ลองครบทั้ง 2 โมเดลที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการกับ BYD Dolphin Standard Range และ BYD Dolphin Extended Range ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากจะขอพาทุกคนมาดูความแตกต่างในด้านประสบการณ์ในการใช้งานทั่วไปของตัวรถ Dolphin 2 โมเดลนี้กันก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวันเนาะ ก็น่าจะรู้เรื่องนี้กันก่อน อันดับแรกเลยก็คือรุ่น Extended Range มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้า ทั้งผู้ขับขี่แบบ 6 ทิศทาง และฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยมีปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Standard Range นะครับ เราจะได้แบบเบาะธรรมดาทั้งคู่ด้านหน้าเลยครับ และสิ่งที่ 2 ก็คือหลังคาแก้วพาโนรามิกแผ่นใหญ่ พร้อมติดตั้งม่านบังแดดมาให้ภายในตัวด้วยสำหรับรุ่น Extended Range นะครับ ตรงหลังคาแก้วพาโนรามิกอันนี้ผมว่าจะถูกใจวัยรุ่นแน่นอน เพื่อยามที่เราไปเที่ยวเนี่ยแล้วแบบแดดไม่ได้จัดมาก ก็เปิดชมวิวได้แบบสวยๆกันเลย หรือว่าจะแบบเปิดออกมาเพื่อแบบถ่ายวิวด้านนอกได้อย่างสบายครับ และสำหรับเรื่องที่ 3 ก็คือรุ่น Extended เนี่ยจะมีที่ชาร์จไร้สายแบบชี่ Wireless มาให้ภายในตัว ให้พละกำลังในการชาร์จแบบไร้สายนะครับ อยู่ที่ 15 วัตต์ แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจกันไปนะครับ เพราะว่าทั้งรุ่น Standard และก็ Extended เนี่ยมาพร้อมกับที่ชาร์จแบบ Type A และก็ Type C ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของรถทำให้ผู้โดยสารด้านหน้าหรือผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเราต้องการชาร์จมือถือต้องการชาร์จแท็บเล็ตอย่างเงี้ยเราก็สามารถเสียบชาร์จในตำแหน่งที่เรานั่งตรงนั้นได้เลยครับ จะนั่งหน้าก็เสียบด้านหน้า นั่งด้านหลังก็เสียบด้านหลังได้สบายๆครับ หากเราเลือกในแบบที่ใช่ของเราได้แล้วนะไปผมจะขอพาทุกคนมาดูในเรื่องของการดีไซน์ Dolphin คันนี้กันบ้างครับ BYD Dolphin มาพร้อมกับภาษาการออกแบบตัวรถในธีมของ Ocean นอกจากที่น้องเขาจะใช้ชื่อว่า Dolphin แล้ว เส้นสายภายในหรือแม้กระทั่งประตูเปิดเนี่ยเขาก็ออกแบบให้มันเหมือนกับครีบโลมา หรือในส่วนของแดชบอร์ดที่มีการตัดกันระหว่างช่องแอร์และลำโพงในส่วนต่างๆของภายในรถ ที่มีการถอด DNA ของความเป็นธรรมชาติจากทะเลมาสู่ BYD Dolphin ทั้ง 2 โมเดลนี้เลยทั้ง Extended และก็ Standard ครับส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Dolphin นอกจากน้องเขาจะดูมีความตะมุตะมิน่ารักน่ารักเล็กๆนะครับ น้องเขาก็ยังมีการเล่นเส้นสายที่ด้านข้างของตัวรถยนต์ ที่พร้อมจะพุ่งทะยานแบบปลาโลมาในร่างของน้องเล็ก Compact Hatchback คันนี้เลย และสำหรับขนาดของล้อในรุ่น Standard มาพร้อมกับล้อ 205 50 R16 ครับ กับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ส่วน Extended มาพร้อมกับล้อ 205 50 R17 กับช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut เหมือนกัน แต่สำหรับด้านหลังนะครับจะมีการเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบ Multi-Link Beam ครับ เรามาดูในส่วนของสมรรถนะที่แตกต่างกันบ้างนะ BYD Dolphin Standard Range มาพร้อมกับมอเตอร์ 70 กิโลวัตต์ แรงบิด 180 นิวตันเมตร กับแบตเตอรี่ 44.9 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งระยะทางได้สูงสุดอยู่ที่ 410 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จ DC กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์ครับ ส่วน BYD Dolphin Extended Range มาพร้อมกับมอเตอร์ 150 กิโลวัตต์ แรงบิด 310 นิวตันเมตร กับแบตเตอรี่ภายใน 60.48 กิโลวัตต์อาวครับ สามารถวิ่งระยะทางได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 490 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จ DC กำลังไฟสูงสุด 80 กิโลวัตต์ และต่อจากนี้คือประสบการณ์ของผมในการขับ และก็นั่งเป็นผู้โดยสารของ BYD Dolphin รุ่นนี้ครับ BYD Dolphin มาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 12.8 นิ้ว ที่เราสามารถปรับหน้าจอ Interface เป็นแนวตั้ง หรือแนวนอน ให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละรูปแบบของเราได้ ซึ่งจุดนี้ผมว่ามันสะดวกและมีประโยชน์มากครับทำให้ประสบการณ์ด้านความบันเทิงในรถยนต์ เราจะได้รับแบบเต็มอิ่มจริง ๆ และส่วนการควบคุมพื้นฐานตัวรถที่ BYD ยังคงมาพร้อมกับปุ่มและลูกเลื่อนในการสั่งงานแบบอนาล็อก ช่วยทำให้การตั้งค่ารถยนต์พื้นฐาน ในเรื่องของระบบแอร์หรือคำสั่งพื้นฐานทั่วไปสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ใช้งานได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่ชอบการสัมผัสหน้าจอแบบ cool ๆก็สามารถตอบโจทย์ได้ หรือผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ตามที่ต้องการใช้รถคันนี้ก็สามารถใช้งานคันนี้ได้ง่าย เพราะว่ามีปุ่มอนาล็อกให้สามารถเลื่อนให้สามารถกดได้แบบคล่องตัวเหมือนแบบว่ารถที่เราใช้งานทั่วไปกันอยู่แล้ว ในส่วนของสมรรถนะในการขับขี่ ผมขอพูดถึงรุ่น BYD Dolphin Standard Range เป็นหลักก่อนนะครับ เพราะผมกลับมองว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดี เขามีดีครบในตัวสำหรับการใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นในเวลาที่เราอยากจะเร่งเพื่อแซงก็สามารถตอบโจทย์ได้ในโหมดของสปอร์ต หรือหากต้องการประหยัดชิลๆเพลินๆนะครับ โหมด Eco ก็จะให้เราได้สัมผัสความชิลในการขับได้ไม่ยาก ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน และสำหรับโหมด normal ของตัว Dolphin ที่จะเน้นในเรื่องของ balancing ของตัวรถ ที่แรงบิดอาจจะไม่ได้มามาก พวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักที่แบบว่าขับสบายทั้งผู้ขับขี่เริ่มต้น หรือว่าผู้ขับขี่ที่อยากจะขับแบบชิลๆไม่ได้ต้องการทำความเร็วก็สามารถตอบโจทย์ในส่วนของ normal นี้ได้เช่นกัน ซึ่ง 3 โหมดเบื้องต้นนี้ในรุ่น Standard Range ก็ให้เราได้ครบทุก feeling ในการขับขี่หลากหลายรูปแบบแล้ว และสำหรับช่วงล่างในรุ่น Standard ก็อาจจะมีความแข็งนิดนึงนะ ในพื้นที่ที่แบบว่าถนนไม่ได้เรียบมาก จะสัมผัสได้ถึงการกระดกการกระแทกของตัวรถระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัว Extended Range กันบ้างนะครับสำหรับ Extended Range ด้วยความที่เขามาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้พละกำลังที่ดีขึ้นเนาะ ในโหมด normal ทั่วไปเราก็แทบจะได้สัมผัสที่สนุกในการขับขี่อยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดเราเปิดโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่ แรงบิดในการกดและพวงมาลัยที่ handling ยอดเยี่ยมเนี่ย อาจจะทำให้เราลืมตัวไปเลยครับว่านี่คือ Compact Hatchback จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าสมรรถนะต่างๆ และด้วยความที่เขาเป็นรถไฟฟ้าเนอะตัวแบตเตอรี่มันอยู่ที่ด้านล่างของตัวรถทำให้ตัวรถมันมีbalance เวลาที่เราขับขี่ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ทำความเร็วก็ตามนะ ในส่วนนี้หากใครที่แบบเป็นคนชอบความสนุกในการขับขี่รถยนต์ และต้องการรถประมาณไซส์ Compact Hatchback ประมาณนี้ BYD Dolphin จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณมาก ๆ จริง ๆ โอเคครับสำหรับคลิปลอง BYD Dolphin ทั้ง 2 โมเดล ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะ หรือว่าหากใครอยากจะสนับสนุนผมนะ สามารถกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เช่นกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ